อัปเดตสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านจากธนาคาร LH Bank ปลายปี 2563 จะมีอัตราดอกเบี้ยเป็นยังไงบ้าง ค่าธรรมเนียมเงื่อนไขเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ฮะเราจะมาอัปเดตผลิตภัณฑ์ทางการเงินตัวหนึ่งนะฮะที่สำคัญมากๆเลยนะสำหรับคนที่กำลังทั้งผ่อนบ้านอยู่ หรือกำลังวางแผนจะซื้อบ้านนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวที่เราจะมาอัปเดตกันเนี่ยคือสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปคุยถึงรายละเอียดผลิตภัณฑ์สินเชื่อรีไฟแนนซ์นะครับ ผมขอย้อนนะฮะให้คนที่ยังไม่มีพื้นฟังก่อนนะครับว่าการรีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ และทำไมพอผ่อนบ้านครบ 3 ปี ผมถึงย้ำนักย้ำหนานะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยควรที่จะไปรีไฟแนนซ์นะครับเผื่อที่ใครยังไม่รู้จะได้ทราบนะ แต่ถ้าตรงนี้ใครทราบแล้วก็ย้อนเข้าไปดูข้างในคลิปได้เลยนะครับ การรีไฟแนนซ์บ้านนั่นนะครับ เป็นการย้ายสินเชื่อนะครับ จากสินเชื่อธนาคารเดิม มาเป็นสินเชื่อของธนาคารใหม่ครับอ่ะและย้ายไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับ การย้ายมาเนี่ยเราย้ายเพื่อที่จะได้อัตราดอกเบี้ยให้มันถูกลงครับ คืออย่างนี้ให้ทำความเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่า โดยปกติแล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านนะครับ มันจะถูกในช่วง 3 ปีแรกครับ ซึ่ง 3 ปีแรกเนี่ยอัตราค่าเฉลี่ยนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณนะฮะ3-4 นะครับ โดยประมาณนะณตอนนี้นะครับอัตราดอกเบี้ยบ้าน 3-4%ต่อปี แล้วพอมันขึ้นปีที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 เนี่ยมันก็จะลอยตัวขึ้นไปครับ เป็นค่า MRR ลบเท่าไหร่ก็ว่ากันไป ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ 6 นะครับ ประมาณ 6 หรือ 5 ไปปลายๆประมาณนี้ในปีที่ 4 เป็นต้นไปนะฮะ ดังนั้นเนี่ยการรีไฟแนนซ์นะครับเป็นการขอสินเชื่อกับธนาคารใหม่ เพื่อให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันลดลงมาเหมือนในช่วง 3 ปีแรกนะครับ เราจะประหยัดดอกเบี้ยมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงเนี่ยเราก็จะผ่อนบ้านได้หมดเร็วขึ้นอีกด้วยครับ การรีไฟแนนซ์เนี่ยจึงสำคัญมากๆเลยนะฮะ แล้วที่สำคัญครับผมอ่ะได้ทำคลิปนะครับอธิบายเรื่องการรีไฟแนนซ์ไว้อย่างละเอียดแล้วเนี่ยถ้าใครอยากไปดูทั้งหมดนะครับสามารถกดข้างบนนี้นะฮะเพื่อเข้าไปดูคลิปเต็มได้เลยนะครับ มาถึงตัวสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านจากธนาคาร LH Bank กันบ้างนะครับ ธนาคาร LH Bank เนี่ยครับเขาก็มีสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านนะฮะไว้รองรับลูกค้าสำหรับลูกค้าที่อยากจะรีไฟแนนซ์บ้านจากธนาคารก่อนมาที่ LH Bank นะครับโปรโมชั่นนะครับของสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านจาก LH Bank ตัวนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้นะครับวันที่ลงคลิปนี้เลยนะ ไปจนถึงนะครับวันที่ 31 ธันวาคมปี 2563 ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาดูเงื่อนไขเบื้องต้นของสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านจาก LH Bank ตัวนี้ก่อนนะครับ สินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้าน LH Bank ตัวนี้ครับ จะมีดอกเบี้ยพิเศษ ปีแรกเริ่มต้น 0.59%ต่อปีนะครับ อันนี้คือต่ำมากเลยนะครับ จุดเด่นที่ 2 นะครับ คือเขาให้วงเงินกู้สูงสุด 100%ของราคาประเมินเลยนะฮะ ระยะเวลากู้บ้างครับ อันนี้ก็ให้นานกว่าค่าเฉลี่ยนะฮะ สินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านของ LH Bank ตัวนี้ให้กู้ได้นานสูงสุดถึง 35 ปีเลยนะครับ และนะฮะที่สำคัญนะครับเขาบอกว่ารับทุกโครงการจัดสรรนะครับ โครงการไหนเป็นโครงการจัดสรรนะครับ รับรีไฟแนนซ์หมดนะครับ ทีนี้ครับมาถึงเรื่องค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายต่างๆ ถ้าเกิดว่าเรารีไฟแนนซ์บ้านกับธนาคาร LH Bank กันบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับจะมีค่าประเมินบ้านนะครับอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ตัวที่2ครับเป็นค่าประกันอัคคีภัยนะครับ ซึ่งประกันอัคคีภัยตัวนี้เนี่ยจะแล้วแต่เบี้ยนะครับ เบี้ยจะแล้วแต่ที่ธนาคารกำหนดนะครับ นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทราบว่าประกันอัคคีภัยคืออะไร ซื้อบ้านมันจำเป็นต้องซื้อด้วยหรือเปล่านะครับ มันคุ้มครองอะไรบ้างเนี่ย ผมได้ทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับประกันอัคคีภัยไว้อย่างละเอียดเลยนะครับ สามารถกดด้านบนนะเพื่อเข้าไปดูคลิปตัวเต็มได้นะครับ ค่าใช้จ่ายตัวต่อมาครับคือค่าอากรสแตมป์ครับ ตัวนี้ 0.05% ของวงเงินกู้นะครับ แต่ไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ค่าใช้จ่ายตัวสุดท้ายครับคือค่าจดจำนองครับคิด 1% ของวงเงินกู้นั่นเองนะครับ ผมแถมไปนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะทราบว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อขายบ้าน ซื้อขายคอนโด ซื้อขายที่ดินกันตามปกติครับจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้างณกรมที่ดินนะครับผมได้ทำคลิปอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยนะฮะสามารถกดด้านบนนี้นะครับเข้าไปดูคลิปตัวเต็มที่ผมได้ทำไว้แล้ว เกี่ยวกับเรื่องค่าโอนบ้านณกรมที่ดินนะครับลองเข้าไปดูกันได้สำหรับคนที่อยากทราบนะครับโอเคครับมาถึงเรื่องอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านจาก LH Bank กันบ้างแล้วนะครับรูปแบบดอกเบี้ยของเขาเนี่ยจะมีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายครับแต่หลักๆเกณฑ์การแบ่งครับมันจะแบ่งที่ช่วงรายได้ของเราก่อนนะฮะว่ารายได้ของเราเนี่ยอยู่ในช่วงเท่าไหร่บ้างแบ่งเป็น2ช่วงครับคือ 20,000 บาทไปจนถึง 75,000 บาทจะได้ดอกเบี้ยชุดหนึ่งและ 75,000 บาทขึ้นไปเนี่ยก็จะได้อีกชุดหนึ่งนะครับเป็น2แบบหลักๆนะครับ ซึ่งนะครับอัตราดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยถ้าอ้างอิงตามเว็บไซต์นะครับธนาคารเนี่ยจะมีโปรพิเศษให้ด้วยนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอวันนี้เนี่ยแหละครับแต่นะครับจะต้องสมัครประกัน MRTA ควบคู่ด้วยนะครับ MRTA เนี่ยคือประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อครับซึ่งตรงนี้นี่เนี่ยใครยังไม่ทราบว่ามันคืออะไร MRTA มันมาคุ้มครองอะไรบ้างจำเป็นต้องทำหรือเปล่าเนี่ยสามารถกดด้านบนนี้นะครับเพื่อเข้าไปดูคลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วนะอย่างละเอียดเลยนะครับเกี่ยวกับว่า MRTA คืออะไรนะครับและนะครับค่า MRR นะครับของ LH Bank นะครับอยู่ที่ 7.35% ต่อปีนะครับข้อมูลณเดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับเดี๋ยวผมจะยกให้ดู 2 ช่วงแล้วกันนะครับเคสแรกก่อนนะเคสแรกคือกรณีลูกค้ามีรายได้เกิน 75,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับอัตราดอกเบี้ยปีที่ 1 ปีที่2เนี่ยจะเป็นแบบลอยตัวนะครับจะได้ MRR ลบ 5.35% นะครับก็จะได้ออกมาว่าปีที่ 1 กับปีที่2เนี่ยจะอยู่ที่ 2% ต่อปีถ้าใช้ MRR ช่วงนี้นะครับ อัตราดอกเบี้ยปีที่ 3 ครับ ปีที่3เนี่ยจะอยู่ที่ MRR ลบ 3.55% ต่อปีครับ ดังนั้นอัตราดอกเบี้ยปีที่3เนี่ยจะอยู่ที่ 3.8% ต่อปีครับ ดังนั้นนะฮะค่าเฉลี่ย 3 ปีแรกนะครับ อัตราดอกเบี้ย 3 ปีแรกของลูกค้าที่มีรายได้ตั้งแต่ 75,000 บาทขึ้นไปเนี่ยจะอยู่ที่ 2.6% ต่อปีนะครับ เป็นแบบที่ถูกที่สุดที่ผมเลือกมาให้ดูนะครับ กรณีที่ 2 กันบ้างนะครับ กรณีที่ 2 คือลูกค้ามีรายได้ 20,000 บาทต่อเดือน แต่ไม่ถึง 75,000 นะครับ อัตราดอกเบี้ยปีที่ 1 ถึงปีที่3เนี่ยจะได้เป็นแบบลอยตัวนะครับทั้ง 3 ปีเลย จะอยู่ที่ MRR ลบ 4.65% ต่อปีนะครับ ถ้าใช้ MRR ในช่วงนี้นะฮะก็จะได้ออกมาว่านะครับอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีแรกอยู่ที่ 2.7% ต่อปีนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเราเป็นลูกค้าที่มีรายได้นะครับเงินเดือนอยู่ที่ 20,000 และไม่เกิน 75,000 นะครับอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีแรกที่เราจะได้คือ 2.7% ต่อปีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมสรุปภาพรวมนะครับของสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านจาก LH Bank ให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับ สินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านจาก LH Bank ตัวนี้ครับจะมีอัตราดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดให้เลือกอยู่ 2 แบบด้วยกันครับ แบ่งตามรายได้ก่อน ถ้าคุณรายได้ 75,000 ขึ้นไปนะครับ 3 ปีแรกที่ถูกที่สุดของคุณคือ 2.6% ต่อปีครับ แต่นะครับถ้าเกิดคุณรายได้ 20,000 บาท แต่ไม่เกิน 75,000 นะครับอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีแรกของคุณจะอยู่ที่ 2.7% ต่อปีนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับรายละเอียดและเงื่อนไขเนี่ยจะเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากสมัครสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านตัวนี้สามารถสมัครหรือสอบถามได้ที่ธนาคาร LH Bank ทุกสาขานะครับ หรือสามารถสมัครผ่านทางออนไลน์ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ข้างล่างคอมเมนต์นี้นะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมเข้าไปสมัครกันนะครับ ย้ำอีกครั้งก่อนจะจากกันไปนะครับว่ากระบวนการรีไฟแนนซ์นะครับเป็นกระบวนการที่สำคัญมากๆนะฮะสำหรับคนที่ไม่ว่ากำลังจะผ่อนบ้านอยู่ หรือวางแผนจะซื้อบ้านเนี่ยควรที่จะศึกษารายละเอียดนะครับและทำความเข้าใจกับมันเอาไว้ เพราะนะฮะมันจะช่วยลดดอกเบี้ยให้เราเยอะมากๆ คืออย่างนี้ถ้าเรารีไฟแนนซ์ตลอดที่เราผ่อนบ้านนะครับปกติเราผ่อน 30 ปีใช่ไหมแต่ถ้าทุก 3 ปีอะครับมีการรีไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์เพื่อลดดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ และระหว่างทางเราก็โปะนะครับโปะคือใส่เงินเพิ่มเข้าไปในค่างวดแต่ละเดือนอีกเนี่ยจะประหยัดดอกเบี้ยได้ในหลักแสนถึงหลักล้านเลยนะครับในบางกรณีนะและนะฮะเราจะผ่อนบ้านหมดเร็วขึ้นเป็นหลัก 10 ปีเลยนะครับถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครนะที่อยากดูว่าเทคนิคการผ่อนบ้านให้หมดเร็วเนี่ยทำยังไงนะครับผมเนี่ยได้ทำคลิปไว้แล้วอย่างละเอียดเลยนะครับสามารถกดข้างบนนี้เพื่อเข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับในคลิปถัดๆไปนะครับผมจะอัปเดตสินเชื่อต่างๆผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆที่น่าสนใจพร้อมอัปเดตความรู้อสังหาริมทรัพย์และการเงินให้เพื่อนๆดูกันอีกทุกสัปดาห์นะครับผมจะลงคลิปทุกๆวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มนะครับฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆทุกสัปดาห์นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ